ผู้จัดการธกส ผู้นั้นก็ไปถามผู้นี้ก็ถามเฮ็ดแต่ พอที่ผมก็ไปเฮ็ดแล้ว หลายคนเลยตัวไปเฮ็ด แต่ยังมีหน่อยเดียวเฮ็ดบ่ได้ ดอกละหลาย
ป้าดเราไปย่างผู้เดียว
ถ้าดอกแสนห้าพอ ดอกไปสองหมื่นหนึ่งเนาะสองหมื่นเจ็ดดอกไป
ไอ้จองเท่านั้นลงง่ายบ่ไอ้จอง มาโลกานะบ่โลกาเด้อ อัดเจ้าหน้าที่ก่อน
ไรฮะ
ควักไว้ไว้แม่มาเด้อมาเด้อว่าติ ควักมาเออมาเด้อมาเด้อพอนะ <laughs> เหมือนเพื่อนได้
จะบอกได้ว่าข่อยกลัว
มาเด้อมาเด้อเพิ่นบอกว่าโลกาว่าติ โลกาปวดแอว ยายแตงแซงยายแตงแซงค่อยไปแล้วนะครับ ได้ยี่สิบมัดแล้วละครับ <laughs>
จะบอกว่าไม่ข่อยเด้อเดี๋ยวผัวข่อยสิเห็น
บ่เห็นดอกเขาลง YouTube ผัวเจ้าเล่น YouTube YouTube บ่ <laughs> ถ้าผัวเจ้าอยากเล่น YouTube ติดตามช่องข่อยก็จังเห็นเจ้า <laughs> บ่ได้ลงเฟซลง YouTube
จ้าบอกเขาเจ้า การรู้เป็นทาง
ทัก ทักทายกันละนิดทักทายกันละหน่อยมื้อละนิดมื้อละหน่อย ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อมาโลกานำกันเด้อยามเฮ็ด ไร่เฮ็ดนา ยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา ยามเฮ็ดอ้อยก็ตัดอ้อย ยามขี้คร้านก็นอนเว็น <laughs> ยามบ่พื้นคนก็มีบ่พื้น <laughs> บ่พื้นคนแสดงว่าคิดฮอด คิดฮอดเพิ่นก็เลยพูดพื้น <laughs> คิดฮอดคนก็เลยพูดพื้น ยาม อ้อมบ้านเลาะอ้อมบ้านก็มี ยามย่างอ้อมบ้านก็มีเด้อจ้ายามเฮ็ดเวียกก็มีแบ่งเวลาเป็นอยู่แบ่งเวลาให้เป็นเด้อลูซี่เอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกๆช่อง สุขภาพแข็งแรงเฮ็ดเงินเฮ็ดงานหมานๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า